เจ้าอย่าฆ่ามันนะ งูพิษตัวนี้ยังมีประโยชน์อยู่
มันแปดเปื้อนไอมารเก็บไว้ไม่ได้
รอข้าถอนเขี้ยวพิษ ผ่าดีงูออกมาค่อยฆ่ามันทิ้ง ข้าคือยันที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ตรัสรู้สัจธรรมถวายอสุรา
เจ้าพูดว่าอะไรนะ
บังอาจนักนะเจ้ามารชั่ว ยังกล้าก่อเรื่องต่อหน้าข้า
เจ้าเป็นใครกันแน่
ข้าคือยันฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ตรัสรู้สัจธรรมถวายอสุรา สดับทุกข์ของสรรพสัตว์ เงยหน้าคร่ามานับแสน